แล้วก็ให้เราได้เอาไปบ่มนี่ ใช้เวลาเท่ากันเลยนะคะกับกล้วยทั่วๆไป เพราะว่าเขาจะใช้เวลาอยู่ อ่า จากที่เป็นหน่อออกมาอยู่ แปด เดือน แล้วก็ อ่า ตอนออกปลีมาแล้ว จนกว่าหมากของเขาเนี่ยจะแก่พอที่เราจะไปบ่มเนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลาอีก สี่ เดือน รวม แปด กับ สี่ เป็น สิบสอง ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ค่ะ วงจรของ อ่า กล้วยเนี่ยค่ะ ยายสาวก็พอรู้ เพราะว่าอยู่กับป่ากล้วยมานาน ค่อยพิจารณาต้นที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยค่ะ เขียนไว้เลยนะตอนแรกนะ ยายสาวจะเขียนไว้เลยว่าเราปลูกเมื่อไหร่ แล้วเขาไปออกปลีเมื่อไหร่ แล้วก็ อ่า ปีนั้น อ่า บ้านเราเรียกว่าถอกปีเนาะ ไปกี่เดือนถึงได้พอบ่ม ยายสาวทำแบบนี้เลยนะ จนได้รู้ว่า เอ๊ะ อายุของกล้วยเนี่ย มันจะเป็น สิบสอง เดือน ปีหนึ่งถึงได้กินนะคะต่อต้น ถ้าหากเราจะรอกล้วยต้นเดียวว่า สิบสอง ปีได้กินเนี่ย มันจะใช้เวลาตั้ง สิบสอง โอ๊ย ไม่ใช่ สิบสอง เดือนเนาะ สิบสอง เดือนได้กินเนี่ยค่ะ มันจะใช้เวลาตั้งปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราควรปลูกกล้วยให้เยอะๆนะคะ ปลูกกล้วยเยอะๆสักนิดหนึ่ง ปลูกประมาณว่า สี่กอดีไหม เพราะว่าในสี่กอนั้นมันก็จะประกอบไปด้วยหน่ออะไรที่มันเกิดมา พอที่จะเวียนให้เราได้กินเดือนละ เดือนละเครือค่ะ เดือนละเครือ เดือนละเครือไป แบบนี้ก็ถือว่าเราจะประสบความสำเร็จในการปลูกกล้วยเพื่อมีให้กินได้ตลอด อ่า ไปเดือนละเครือ เดือนละเครือไปนะคะ เป็นการ อ่า เฝ้าดูการที่กล้วยเราปลูกใกล้บ้านมานานค่ะ ก็เลยได้รู้เลยว่าการปลูกกล้วยไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ไม่ใช่เรื่องยาก แล้วจะทำให้ได้กินตลอดทุกๆเดือนไปเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่ค่อยได้มีความสนใจตรงนี้นะคะ ยายสาวทำสำเร็จแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะ <coughs> เอ่อ ได้พูดถึงการ การลงกล้วยเนาะ ก็จะได้การมีอาหารชนิดที่เรียกว่ากล้วยเนี่ยบนโต๊ะอาหารตลอด ตลอดเวลานะคะ โอ้ ไม่สวย บางคนยังไฮไลท์ค่ะคุณยาย แต่สำหรับของน้องน้อยเปลี่ยนมาเป็นช็อตค่ะ ค่ะ เอาเสียงจุ๊บ เสียง เสียงจุ๊บ จิ๊บ จิ๊บจุ๊บ กระซิบเสียงนก จิ๊บ เสียงจุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บ กระซิบเสียงนก ชวนผินผกวกเวียนเพียรพร่ำพรอด ยักคิ้วหลิ่วตาพาเอิ้นออด เพียงอยากกอดแนบชิดสนิทเธอ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ อืม เสียงจุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บ กระซิบ เสียงนก ชวนผินผกวกเวียนเพียรพร่ำพรอด ยักคิ้วหลิ่วตาพาเอิ้นออด เพียงอยากกอดแนบชิดสนิทเธอ เดี๋ยวขออ่านทำนองเสนาะนิดนึงนะคะไม่สวย เผื่อมันจะได้ ฟังลื่นหูขึ้นนิดนึง เสียงจุบจิบ จิบจุบกระซิบเสียงนก ชวนพินผกวกเวียนเพียรพร่ำพรอด ยักคิ้วหลิ่วตาพาอ้อนออด เพียงอยากกอดแนบชิดสนิทเธอ ใช่ไหมคะ แม่สวยจะบอกว่าพาเอิ้นออดโอเคค่ะก็ยัง ก็ยังก็ยังเพราะอยู่ใช่ไหม เสียงจิ๊บจุ๊บ จุ๊บจิ๊บ กระซิบเสียงนกเอาใหม่เสียงอันแม่สวยเอาใหม่เสียงอัน เสียงจิ๊บจุ๊บ จุ๊บจิ๊บเอาใหม่เสียงจิ๊บจุ๊บจุ๊บจิ๊บ <laughs> เสียงจุ๊บจิ๊บจิ๊บจุ๊บ อืม จุ๊บจิ๊บ จิ๊บจุ๊บจุ๊บจิ๊บเนาะจิ๊บจุ๊บจุ๊บจิ๊บเนาะแม่สวยลงท้ายว่าจิ๊บเนาะ เสียงจุ๊บจิ๊บ ไม่ได้ไม่ได้ เสียงจิ๊บจุ๊บ จุ๊บจิ๊บกระซิบเสียงนก ชวนพินผกเวียนเพียนพร่ำพรอด ยักคิ้วหลิ่วตาพาเอิ้นออดเพียงอยากกอดแนบชิดสนิทเธอเพราะเหลือเกินค่ะแม่สวย เห็นนกเมื่อกี้แม่สวยก็มีจินตนาการออกมาเป็นกลอนที่แสนจะไพเราะนะคะค่ะปรบมือให้แม่สวยค่ะพวกเราขอบคุณ